ก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DPSanOnline นะครับ วันนี้ก็แอดจะมาเผยนะครับเซตของอาวุธสัตว์เลี้ยงที่เรียกว่าเป็นครบเซตเลยนะครับ ก็จะเห็นทุกอาวุธนะครับ เรียกว่า ครบเซตเลยเป็นสีม่วงนะครับ อันนี้แอดแอดเอาสีม่วงมานะ ทุกคนจะได้เห็นภาพว่าแต่ละเซตมันเป็นยังไง จะได้จับคู่ถูกนะแล้วก็เอาไปใช้ให้ครบเซต สามารถหาซื้อหรือแลกเปลี่ยนกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่น่าจะ drop ได้แบบครบทุกอันนะนะครับ หรือว่า ไม่งั้นต้องพึ่งการเติมนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ ก็ แอดไปเซฟรูปของเวียดนามมานะ เป็นรูปเก่าๆแล้วล่ะ ก็มาให้ทุกคนได้เห็นนะ ก็เซตแรกนะครับ เป็นเซตของตัวนี้เนาะ คนดูรูปนะ อย่างเซตรูปนี้นะ รูปนี้นะครับ ก็ถ้ามีสี่อันนี้นะครับ นี่หนึ่งสองสามสี่นี้ จะเป็นเซตที่เพิ่มตัวของ เอ่อ all stat นะครับ ตัวนี้จะเพิ่ม all stat นะ อ๋อโทษทีนะครับ อันนี้จะเป็นเพิ่มเลือดนะครับ เป็นเซตเพิ่มเลือดนะ ตัวนี้นะครับ ถ้าทุกคนเห็นตัวนี้เนาะ จะเป็นเพิ่มเลือดโดยเฉพาะเลยนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ อันนี้นะ โทษทีเมื่อกี้ข้ามนะครับ อันนี้เป็นจำรูปนี้ไว้นะครับ เซตนี้นะครับ เซตที่สองอ่ะ จะเป็นเรียกว่าเซตของตัว all stat นะครับ ก็ สีม่วงนี่น่าจะเพิ่มอย่างละยี่สิบนะครับ แล้วก็ตัวของ เรียกว่า เลือดนะครับ เลือดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ all stat อย่างละ ยี่สิบนะครับ เซตนี้นะ ต่อมานะครับ เซตที่สามอ่ะ เซตนี้นะครับทุกคน อ่ะดูดูเดี๋ยวแอดขออนุญาตซูมเลยอ่ะมานะครับ นี่เซตนี้เนาะ เซตนี้จะเป็นเพิ่ม เอ ที เค นะครับ เน้นไปทาง เอ ที เค นะ ก็จะมีเลือดทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็บวก เอ ที เค อีก แปดสิบ นะครับ ถ้าครบเซตนะ นะครับ ถ้าครบเซตนะครับ ย้ำว่าครบเซต ถ้าได้แค่สองชิ้นนะครับ มันก็จะได้แค่เลือดหนึ่งร้อยยี่สิบนะ นะครับ โอเค ต่อมานะครับ รูป ถัดมา อ่ะ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเซตนี้นะ ครบเซตนะ ก็เป็นเน้น def นะครับ เน้น def เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้แอดพูดในถึงของสีม่วงนะครับ ถ้าสีทองมันจะโหดกว่านี้ สีม่วงจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ หลักๆก็มีถ้ามีสองชิ้นแล้วกันนะครับ อ่ะ สองชิ้นก็จะมีเพิ่มเพิ่มเลือดมาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ถ้าครบทั้งหมดสี่ชิ้นนะ ครบเซตนะ ก็จะเพิ่มอันตัวนี้เป็น def นะครับ def อีกแปดสิบนะครับ อันนี้เซตสีม่วงนะทุกคน ต่อมานะครับ โอเค เซตถัดมาสีม่วงเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ เซตนี้นะครับจะเป็นเซตที่เน้น luck นะครับ ให้ทุกคนจำภาพไว้หนึ่ง สอง สาม สี่นี้นะครับจำไว้นะ ถ้าได้มาแล้วนะครับ ก็ถ้าคู่กันแล้วอย่างน้อยมันก็ได้เลือดมานะครับ ก็ เซตนี้เน้น luck นะครับ เน้น luck นะครับครบสองชิ้นก็เหมือนเดิมนะครับ ได้เลือดหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็มันจะไปเพิ่ม luck นะครับ ถ้าครบสี่เซตเฮ้ยครบเซตนะครับ ก็จะได้ ลักแปดสิบนะครับอ่ะมาดูอันสุดท้ายหรือยัง โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้เซตนี้นะ เซตนี้แอดว่าเด็ดสุดนะครับ เป็นเซตที่เพิ่ม DEX นะครับ ตัวนี้ ถ้าใครได้ตัวนี้ก็แอดว่าราคาน่าจะค่อนข้างแรงนะครับ ในช่วงนี้นะ ช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆก็ยังแรงนะ แอดว่ามันดีมากนะครับ เพราะมันเน้น DEX ครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็ สองชิ้นก็ได้เลือด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ถ้าครบเซตก็ได้ DEX ที่ แปดสิบ นะครับ อันนี้เป็นรูปภาพเนาะ เพื่อนๆจำไว้นะครับ แต่ละเซตเป็นยังไงนะครับ อ่ะ แต่ถ้าแอดแนะนำนะ แอดว่าเซตนี้จะเป็นเซตที่ แอดว่ามัน ดูแล้วมี มีเรียกว่าไง คนชอบเยอะสุดนะครับ มันเพิ่ม DEX เนาะ ทุกคนจะชอบนะครับ ส่วนมาก อ่ะ ส่วนมากคนจะชอบเพราะมันเป็นแบบว่า อ่า stat โอ พี นะครับ อืม เพิ่มตั้ง แปดสิบ เพียวๆนะครับ อันนี้เซตสีม่วงนะครับ ที่เพิ่มมาที่แอดอธิบายมาทั้งหมดคือเซตสีม่วงก่อนนะครับ ในส่วนของสีทองเนี่ย หรือสีส้มอะไรเงี้ย มันจะเยอะกว่านี้นะครับ ก็ ว่าเซตของมันอ่ะ มันเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ แค่เปลี่ยนระดับเป็นสีทองแค่นั้นเองนะครับ ให้ดูรูปไว้นะ ให้อีกทีหนึ่งนะ ย้อนย้อน เซตนี้เนาะ เซตนี้นะครับ ดูนะ เซตนี้เพิ่ม all stat นะครับ อย่างละยี่สิบเนาะ แล้วก็เลือด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถัดมา เซตที่สองอ่ะ อันนี้เป็นเพิ่มเลือดนะครับ เซตนี้เป็นเลือดโดยเฉพาะถ้าใครแบบอยากได้เลือดเยอะๆก็ใส่เซตนี้นะครับ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ ถ้าครบสี่ชิ้นนะ สี่ชิ้นก็ได้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อันนี้เซตเลือดเนาะ จำรูปไว้นะครับ อันนี้เซตของ เอ ที เค นะครับ ใครอยากได้ เอ ที เค เยอะตีแรงๆนะครับ ตัวนี้เลยแนะนำนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ถ้าใครอยากถึกนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เซตของ Def นะครับ หรือว่าป้องกันนั่นเองนะ โอเคนะครับ ถัดมานะครับ ใครที่ชอบคีแรงๆนะครับ นี่ นะครับ อยากแบบตีคีแล้วติดคีแล้วแรงนะครับ ติดคีแล้วแรงนะครับ ย้ำว่าติดคีไม่ใช่เลดคีนะครับ อ่ะ นะครับ เพิ่มลักเนาะ นะครับ ถัดมาเซตสุดท้าย อันนี้เป็นเซตของ DEX นะครับ ก็เซตที่แบบคนชอบเยอะที่สุดนะครับ ส่วนตัวแอดก็ชอบเซตนี้นะนะครับ ก็กำลังหาอยู่นะครับ อาจจะเป็นสีฟ้าไปก่อนเนาะ หรือสีเขียวก็ได้นะครับ ก็ สวยนะ เพิ่มทั้งเลือดทั้ง DEX ไอ Def ดิ ไอ DEX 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 นะครับ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เอามาเผยเซตให้ดูนะครับว่าแต่ละอันมันเป็น ยังไงนะครับ หน้าตาเป็นยังไงจะได้จับคู่ถูกเนาะทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ เรียกว่า เป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะครับ ก็ โดยการที่กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ จะมีคลิปที่แบบว่า เอ่อ เรียกว่าให้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าเป็นแนวทางเนาะ แบบว่าเฮ้ย บางทีอ่ะมันไม่มีรูปเซตมาให้นะครับแอดก็เลยเรียกว่า พยายามหามาให้นะมันเป็นรูปเก่ามากเลยนะครับทุกคนอ่ะเผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเท่านี้นะบ๊ายบายสวัสดีครับ